เริ่มแรกเลยนะคะ ก็คือว่าจะมาทำงานเวรดึก แต่ทีนี้ก็คือมีอาการท้องแข็งขึ้นเหมือนลูกมะพร้าวอะค่ะ เป็นห่างๆ กันประมาณ 2-3 ครั้งได้ ทีนี้ก็เลยแบบไม่ไหวก็เลยมา
เบื้องต้นนะคะ ก็คือคุณแม่ตรวจพบว่ามีภาวะเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนดนะคะ แล้วก็คุณหมอให้ยายับยั้งการคลอดนะคะ ซึ่งเป็นยาที่ให้ทางน้ำเกลือนะคะ ค่ะ ยาตัวนี้ก็จะช่วยไม่ให้มดลูกหดรัดตัว เพื่อป้องกันไม่ให้ปากมดลูกของคุณแม่เปิดนะคะ ซึ่งเราก็จะประเมินคุณแม่ทุก 1 ชั่วโมงอยู่แล้วค่ะ
กระทรวงมหาดไทย ร่วมกับคณะกรรมการอำนวยการโครงการเครือข่ายสุขภาพมารดาและทารกเพื่อครอบครัวไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ได้ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการสร้างเสริมสุขภาพเชิงรุกเพื่อลดภาวะคลอดก่อนกำหนด ภาวะคลอดก่อนกำหนดหมายถึงการคลอดก่อน 37 สัปดาห์ เนื่องจากการทำงานของระบบอวัยวะที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต เช่น ปอด หัวใจ และสมอง ยังทำงานไม่สมบูรณ์ ทารกจำนวนหนึ่งจึงเสียชีวิตภายในช่วงหลังคลอดไม่นาน บางรายมีความพิการไปตลอดชีวิต ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อเด็กเติบโตขึ้น ทารกที่มีน้ำหนักแรกเกิดน้อยมาก เช่น น้ำหนักน้อยกว่า 2,500 กรัม ยังมีการเจริญเติบโตและพัฒนาการที่ด้อยกว่าเด็กครบกำหนดอย่างเห็นได้ชัด หากไม่ได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม
ถ้าเตรียมความพร้อมที่จะมีบุตรเลยนะครับทุกคนหนึ่งเลยก็คือเราจะต้องวางแผนการตั้งครรภ์ครับว่าอายุของแม่ที่เหมาะสมควรจะเป็นเท่าไหร่นะครับแล้วก็ระยะห่างของลูกแต่ละคนควรจะเป็นเท่าไหร่ ถ้าคุณแม่มีโรคประจำตัวอยู่ต้องจัดการโรคประจำตัวให้หายหรือว่าให้สงบที่สุดนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้โรคกำเริบระหว่างการตั้งครรภ์เพราะว่าถ้าโรคกำเริบระหว่างการตั้งครรภ์อาจจะทำให้เกิดภาวะคลอดก่อนกำหนดได้ เช่น ความดันเบาหวานนะครับ SLE เป็นต้นนะครับส่วนระยะห่างของการตั้งครรภ์เนี่ยระยะที่เหมาะสมก็คงจะเป็นคนก่อนหน้ากับคนนี้ครับอย่างน้อยก็ 1 ปีครึ่งถึง 10 ปีนะครับถ้าเกิน 10 ปีก็อาจจะเสี่ยงการคลอดก่อนกำหนดมากขึ้น ถ้าเร็วกว่า 1 ปีครึ่งก็อาจจะทำให้เกิดการคลอดเสี่ยงกำหนดมากขึ้นนะครับวางแผนเจาะเลือดวางแผนก่อนการตั้งครรภ์นะครับการคลอดก่อนกำหนดเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะครับถ้าเราอายุครรภ์ยังไม่ถึง 37 สัปดาห์เนี่ยทุกวันทุกวินาทีเรามีโอกาสที่จะคลอดก่อนกำหนดได้ เพราะฉะนั้นถ้ามีอาการดังต่อไปนี้ เช่น เจ็บครรภ์นะครับหรือมีเลือดออกทางช่องคลอดนะเป็นเลือดสดนะครับออกมาเรื่อยๆไม่หยุดนะครับหรือปีน้ำเดินนะครับอาการเหล่านี้เป็นอาการที่บ่งบอกว่าจะมีการคลอดก่อนกำหนดได้ครับ
กระทรวงมหาดไทยได้เล็งเห็นถึงความสำคัญและผลกระทบของภาวะคลอดก่อนกำหนด จึงได้ร่วมกับคณะกรรมการอำนวยการ โครงการเครือข่ายสุขภาพมารดาและทารกเพื่อครอบครัวไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร จัดทำโครงการสร้างเสริมสุขภาพเชิงรุก เพื่อลดภาวะคลอดก่อนกำหนดในชุมชน โดยได้รับความร่วมมือจากบุคลากรของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเฝ้าระวัง การให้ความรู้ประชาชนในเรื่องอันตรายของการคลอดก่อนกำหนด พฤติกรรมเสี่ยงที่ควรหลีกเลี่ยง การเฝ้าติดตามดูแลหญิงตั้งครรภ์โดยทีมงานของกระทรวงมหาดไทย และกระทรวงสาธารณสุข จะสนับสนุนให้หญิงตั้งครรภ์ได้รับการเฝ้าระวังอย่างเป็นระบบ โดยการมีส่วนร่วมของครอบครัวและชุมชน มีการเชื่อมโยงการทำงานของบุคลากรทุกสาขาวิชาชีพอย่างไร้รอยต่อ หญิงตั้งครรภ์ในพื้นที่จะมีภาวะสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ ห่างไกลจากปัญหาภาวะคลอดก่อนกำหนด เป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติต่อไป
ทารกเกิดก่อนกำหนด คือทารกที่มีอายุครรภ์น้อยกว่า 37 สัปดาห์ เนื่องจากทารกกลุ่มนี้คลอดออกมาก่อนกำหนด ดังนั้นอวัยวะต่างๆ ของร่างกายยังทำงานไม่สมบูรณ์ โดยเฉพาะปอดและหัวใจ ทำให้เขามีอาการเหนื่อยหอบขาดออกซิเจน นอกจากนี้เส้นเลือดที่สมองยังเปราะบาง ทำให้เกิดภาวะเลือดออกในสมอง และมีภาวะศีรษะโตตามมา เด็กกลุ่มนี้โดยเฉพาะเด็กที่มีน้ำหนักน้อยกว่า 1,500 กรัม มักจะมีระบบภูมิคุ้มกันไม่สมบูรณ์ ทำให้ติดเชื้อได้ง่าย และเป็นสาเหตุที่ทำให้ทารกเหล่านี้เสียชีวิต อีกทั้งลำไส้ยังทำงานไม่สมบูรณ์ อาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อน ทำให้เกิดลำไส้เน่าเปื่อย จะมีโอกาสเสียชีวิตหลังคลอดได้สูง เด็กส่วนหนึ่งอาจจะมีความพิการหลังคลอดตามมา เมื่อเขากลับไปอยู่บ้าน เขายังต้องการการดูแลต่อเนื่องไปจนถึงอายุ 3-4 ปีเป็นอย่างน้อย